ลาวเมืองแต่ได้มาเฮ็ดเป็นหลังกาไต อันพ่อว่าหลู่ไหลผู้จักกุ่งพ่อเมอันว่านั้นแค่ดอไปถ่อมไปยินเสกรรม มาตาปิตุอุปทานำความยำมักกะทาเปียไว้ไผไก่ลุ่มลามูซาปอเมเจ้าเคซูก็นั่นเตทูเตจ้าตั้งแต่เพราะว่าสัตว์ในอำไว้สัตว์นากาตักดีเปลี่ยนกระเดียนช้ำสามมาตาอันว่าในปองว่าเม เมอันว่าในหลีไว้นักลึกหลีไว้คึกนึกถึงกูขิงยามเมื่อเฮาเซาอยู่ที่เนอุภาวะกันติง ขิงนั่นเมเฮาเตลูกก็หยาบเตนั่งก็หยาบเตหับแขนอยากกาลูกไปเกิดตกผักอาจากพองนั่นเมียวอยากรู้สั้นผ้าฐานะมังซาเปลี่ยนหยุ่มมังซุ้มเปลี่ยนหมู่อยู่ก็แล้วก็มวนชนเตียนอยู่นักกินข้าวกินพักตะความเลิกกูซ้ำกว่าเคิกลูกอ่อนสองว่ามือเฮาอยู่ในต้องนั่นมีเฮาเลยสอนไหลวนมังปอกต้องค้นไข่หักพอเตมานำมาตอกซ่าในสองเปลี่ยนไว้มือเฮาเซาอยู่ในต้องเมเศร้าเปลี่ยนเหลือนตกเต้าเก้าเหลือนตกสู่เนี่ยต้มน้ำปูน้ำไม่ใช่หาลุนพื้นไม่นิ่มไม่กุดเอามาเผาจุดอ่อมแองอำว่าฮื้อแห้งไม่หนากัดหนาตั้งกินเมเฮาเมื่ออ่อมไผ่นั่นมีเสียมโหคิงโหขามมากาสลามินสลาง ก็เปือหักลูกผ้าปังตอนหนาโกลูกซับเตอร์ตรงข้อยอกาอันหนาหลายลองมังปอกปองทินปองมือมีเฮากัดฉันเป็นเสลุ่มปั่นลุ่มเมา ถ้าว่ายาสุดยาร่วมเดือดจนเดือดลึงกิ้งนั่นมีเฮาทุกขัดเตเตเลียนั่นสามารถตัวลูกอ่อนห่อนป้าไปอย่าก้าหนึ่งเป็นเสาตรงข้อหนาวที่หนาวซ้ออ้ออ้อเอเอมีเฮาเตป้อมเลยรับไหลนอนหมังปอกวนหมังปอกอื่นอำว่ากลางวันกลางคืนตื้นวามพามปล่อยตัวพัวย่อยเฮาซึนขึ้นถึงเป็นว่าเป็นสาวเผานั่นเฮาทำลืมแปดกุงปอหมุนเมมเกขึ้นตอบมังก็หอบเอาพาโคสู้กันกว่าอยู่ทานูเมืองเปิ้นลืมแปดซึ่งเงินสาเหตุปีไว้ปอเมเงื้องเวปีตู้มาตาเฮว่าคนเท่าหลาไลป้องไล เนื้อเชยใจลำไส้กำลำใจเฮ็ดคิดเฮ็ดไปเพราะว่าพ่อแม่ไหวสังว่าสอนลาดซุ้งมาใส่ซาตึบพังตารางเหนือเฮิรนเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนไผกำพองความใจลืมเปลี่ยนแน่ลาดความเปิ้นเอินเอิงงือง่าคือถังเปิ้นตียองว่ามันจ้าอาจองมันเปลี่ยนก้นมีหมาหน้าลืมสัตว์ พ่อเปิ้นลาดว่าอันหลีมันช้ำสีว่าอันให้พ่อมีซื้อพันคนสะในตกตีแล้วก็วันเมืองเตยุงองเมืองเตหยอบขอบเมืองเตยั่ว อันปาลีที่ออกบอกว่ามาตาปิตุอุปทนามพุกตาตาตาติงคอปมาตัวเอากาถาปาลีชื่อออกบอกว่าเจ้าข้าก็แล้วตัวพาก็อย่าเพราะว่าเขากว่ามีผมมีเมียเสียวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาอมป้องป่าอันในเลยห้องมังลาเปิงหนึ่งก้อยกาตามมังลานั่นมันมีตั้งนอกป้อหมอซอกหาตั้งในเมื่อเก่าเต่าหาล่างหลาลูกเต่าหมอหักก้นเท่าปอเมียเงี้ยเงี้ยเย็นเย็นเปลี่ยนเปลี่ยนก้นหลีเพียนเพียก้นหันก้นหักตั้งไงโคไฟอาย่อยตึกขึ้นหน้าเส้นตาปางหันเพอก็แล้วเสก็อย่าทำอย่าจ้าอย่าไปลาดความว่าหาว่าเก่าเต่าหาปิญญาว่าสามโมลาดอ่อนหาใจยิ่งคิงนายเท่าเก๋ให้เปียตั้งเบิกให้เลือกตั้งหลีพอมีเรื่องไหนไผหันก็หักตักไผก็จมลมความยุกยองลองผูลองเมอ่ำเข้มหยาบตาหับก็หับตาป้าก็ป้าเป็นก้นมาเย้าหลูไรลูกเศร้าลุ่มลาปอเมเงี้ยเงี้ยเย็นเปลี่ยนเพียงอาจ้างสร้างหาตีหลีตีเมียดสัตว์ในเฮาไหลมาเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนเมกันได้มาเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมกันนั้นเนี่ยมันเศร้าเปลี่ยนง่ายๆอันในมังก็ไหลมาสายนีปานก่อนไผห่อนหันหูกำพองสัตว์ในมาเปลี่ยนผัวตู้เมตู้มหุ่มห้ามังซาก็เอาผัวเปิ้นซึ่งเงินล้อมหักมังก็สำลักล้อมเรียนเมเฮาเก้ากันหลวงกว่ามังถากว่าญาปอหน้าเมสืบเปลี่ยนหรือเปลี่ยนสั้นกั้นซอกเตาหามาตาปีตู้ผู้ผู้สร้างทางว่าเทเซอ ปอเต้เมมันผู้ไหลเพอความกันกู้สัวกู้สู่เป็นสังมาก็ป้อหมอหักกันซอยกันหยุ่มกันอันในเย้าเขาเป็นมังลาอาตาสำนลุมฟ้าท่านในดูไรหู้ไว้เมื่อในเมื่อผูกเขาเป็นลูกในดูไรหู้ไว้หลายล่องอันละเปลี่ยนปองอันละเปลี่ยนไปอันละไกลอันละซ้ำอันละนำอันละเกอันละเตเงาอันละเขาเป็นตั้งไปอันละลีอกเลียให้หู้อย่าไปกว่าสู้เป็นหมู่อยู่ซ้อมก็พิษกำหนึ่งกว่าติดใหญ่ยามากกำหนึ่งกว่าก้าเล่ายา พาแปดทุ่งเก่ากว่าเอาทุ่งเหมือใส่กว่าใส่มาคู่ห้ากว่าพักโปยักโปย่อยกว่าซ้อยหมักจอมซ้อมหูซ้อมแก้มเตรียมใส่โปไลโปเลียนตั้งตัวกำพองกว่าย่อมคนหูโปขันสุกตุก กำพองโปลูกคนหูโปปงโปลุงถึงเอียงกำพองเฮวาเป็นผู้ซ้ายสมาตามุนตาเปียงแข้งใส่หน้าตาป้อปิ้งกำพองเฮาถังเป็นผู้ยิงสามีคอหอยอำว่าก้นเถินก้นลอยคอยกันเยี่ยงเปิ้นอำหูสักเงินสักลายกาบแน่มีคู่ผู้ชายผู้ยิงคิงเขาใส่อะไรเหมือนกันป้อหันผู้ยิงแค้นหนากว่าเอาเสือพิษเสือปอดเสือตอดเสือเต็ดมาใส่หันถึงกลุ่มใหญ่ตั้งต้องกำพองทำใส่เสือกว้างสายเหลียวหันแถวติ่นน่วมเตียนก้นกูปอกเสื้อต้มเขาทำปล่อยที่เปิ้นเสื้อปล่อยเขาทำต้มเฮ็ดให้แมนร่วมก้นกาปานเหมือใส่ตั้งขับปงสินปอดสินแป๊ด สินาปอดทำปอเหรียญต้นนอแตนเน็ตเก็ดขนหัวสั้นขนหัวปอดซ้ำปลายเอาน้ำยาเขียวน้ำยาหมวนสอมมายอดปอดหนึ่งเปลี่ยนไต้ปอดหนึ่งเปลี่ยนไทยปอดหนึ่งเปลี่ยนพลังต่างซื้อน่องแหม่มอีเอ็มอีเอ็นอีโนว่าเปลี่ยนผู้ชายซ้ำซูห้องกันห้องว่านายไม่ไทยสันอันจือปอเมไต้ต่างสั่งก่อสั่งล่านางเนี่ยนางเย็นเปลี่ยนเปลี่ยนไว้ไก่อายต่างชื่อเก่าลาดเผาความไทยใช่ไหมหรือน้องเฮ็ดป้องไอหาว่าลืมความเงี้ยวใส่เกี้ยวตาปอมย่อมซบแหลงหลิดมิดแยงมิดเอวเปลี่ยนแถวเปลี่ยนมุกยุกแก้วเราเวมผู้เมไม้ผูเก่าเอากันง่ายหนาวาสนาความเปิ้นป้อมหู้เงินช้ำยุกเหนมือโกนกับนี่เจียวมือเจียวคือกันหนาป้อตาความดัดพลังต่างประเทศเต้มันหมอว่าลาความใจมันสำลืมน้ำขึ้นยาศาสตร์ใต้หาไตเรื่องเต็มใครมีเมืองเหมือนเปิ้นไตอาย่าเงินคือเฮาไตขึ้นเขายาศาสตร์ไตอำมัดขึ้นโตเต็มใครเป็นปีเป็นหัวหนังเปิ้นห้างเส้นเนียนหนาป้อยาคือยาทุ่งยาศาสตร์และภาษาที่เป็นมังลาที่ไหลไผเลี้ยงเฮาอย่าว่นเสือลีลีที่เฮาพังหกพังเหซอมเตมาที่ปอไตเมไตแผ่นดินไตกินข้าวไตใหญ่มาหือสิ่งมากลุ่มเปลี่ยนยิ่งตันใจจือเหลือความยามพองอยู่ในเมืองเปิ้นเพราะเปิ้นว่าไอเซินอีเซินก็ไปจ้าเดียวเขาเป็นก้นเงือง่าสำถังเป็นก้นลักตักอยู่ปลังสำกูผีนีมาอยู่ในกลางสมังเยี่ยวใส่ขาเปิ้นทำขึ้นมาเปลี่ยนพี่เปลี่ยนโหสำกูแมงสับเรมงเต่าเจ้าเออเจ้าก้นสะเนเจไว้เป็นมังลาอาตาต้นไหลนออันนี้เป็นตอนตาหู้ซักกุ่งกุนหมุนเงาปอเท่าเมเก๋กำในสำเร็จขึ้นลาดเนลองก้นกูปอกนั่นเปิ้นขึ้นจ้องนั่นเปิ้นดูเปิ้นต้านกามเลยถ่อมตราเปิ้นลงก้นกากมือเหลียวในอันเปลี่ยนหมุนเจ้าใต้ก็กัดแขนลองฮอตราก้อยกาก้นเตกว่าถ่อมนั่นมีก้อยกากูปอกนั่นหมุนเจ้าเขาก็ไก่ฮอตรามาแลก้นกดชันกันถ่อมสัมพอเต็มจ้องเดมันเปลี่ยนถือในแค่นออกไปถ่อมไปเย็นเสกำค่ะ ลองก้นอยู่เศร้านับถือพุทธภาษากว่าอยู่ที่แล้วเป็นไผก็อย่าตาสากาเลเพซ้อนเมตตาภาวนาหลูตานั่นเป็นการใส่ตื้อซื้อก้นพุทธาเฮาเย้าพระเป็นเจ้ากูตนตัวนั่นเตซ่าฮ้อเนตาหน้าสากาอ่อนตั้งหนังหือไซนางตั้งไหลก็ดีป้อเตเป็นมังลาตาอยู่เศร้าเนลุมผ้าอันนี้เป็นความพุทธาเสาลาทยันถอมาลีดีที่เป็นสองข้อข้อหนึ่งห้องตาหน้าข้อสองห้องสากา ฐานะตีตีเฮ็ดมันเหมือนกันข้อตีเตเฮ็ดตาหน้านั่นข้อหนึ่งดูแลมีพวกป้าข้อสองดูแลมีหมุงซาข้อสามพระพวกป้าเตหลูต้านสังการซ้อมจ้องหอมป้องอีอาซาเลยเสก็หลูไลมีใจใส่หนังหมกหมูตัวเฮาก็หยุ่มใส่เฮาก็หยุ่มอ่ำใส่สุ่มสี่สุ่มห้าให้อันเจ้าคายองอ้ามพามว่าเฮามีเฮาแก่สองก็เฮ็ดเป็นตาหน้าใส่หมุงซาป้อยเตเฮ็ดเป็นตาหน้าข้อสองปองว่าให้อันเจ้าคากลมนาตุ้งถ่อมส้มหนังตราเจ้าเขาเสก็สองเข้าซอตายุ่มนาเต้เต้อย่าไปกลุ่มเต้ด้วยไหวตั้งผายชื่อเสียงโศกลาบสองเตกึ่งอับก้นเฮตตาหน้าปลานว่าซ้ำสมาตาหน้าซาเลยก็อย่าป้อว่าหลูกว่าต้านกว่าอย่าเปลี่ยนชื่อหลายสมาเปิ้นข้าเปิ้นขายลายปอกลายเถาลาว่าพักก้อยห้ำหวานป้อตันก้นพันสากาปรามีขี้ถีป้นเหลือพิษเกิมถูกเทวาเนื้อปลาก็เปลี่ยนหลูเปลี่ยนกลางหลายหลายพอเจ้าตาหน้าเลวอย่าเวียดจ้ายินอายอันว่าพระราศีนาเตให้อ่อนอ่อนอย่าเปียวนสอนพิษตั้งขุนนางตั้งหลายเตก้าเตขายมาหลู่ให้รอดเงินปู่เงินไม่เงินอันเจ้ามันป้อให้ป้อท่าให้รอดขุนก้าหาเปิงป้อขึงเสื่องไหนสองเตเข้าเป็นตาหน้าสามีเมียดคนเตเฮตตาหน้าในหลู่ไรมีหมุนเสาเข้าห่มน้ำหยาดสาบเสือที่นั่งกว้างแคบสองเตซาบแรดคนเฮตตาหน้าเย้าก้อยกาสากาซ้ำเปลี่ยนไว้ฐานหนึ่งมิ้วหนึ่งเปลี่ยนเครื่องปลามีอำทิมเหนียวปันเผียวมามูนูไก่ซ่อนในอีวอกอย่าเปียววนทอกนาเล็กนาใหญ่ปันเสือก้นมีก้นพันเจมลันเสาผ้าหางซาหางดีตีแล้วก็ไรอันได้เลยห้องสากาปลามีพ่อเฮาอำทิมเหนียวกู้สู่ตักไว้ปันเผียวนิกปานอำลานำกลางเจ้าสร้างเจ้าวุนขุนเมืองพักกาเสียคนวันเปิ้นชันกันกว่าเหมือนเสเวสันตราเฮ็ดมาเฮาฮาหลู่หู้พอตู้เปิงไหนเปลี่ยนไผก็อย่าตักเป็นมังลาต้นตาตูเฮาเย้าก้อยกาทุ่งสามแต่เฮากูปอกเฮาสอกหันมาเฮาญาหบเมียนเปลี่ยนแกนเปลี่ยนโหตั้งผูตั้งมิเชปาลูกต่ำไว้คนเท่าลูกอ่อนเสียอ่อนต้องพ้องห้องกันกว่าจ้องหวังป้องคู่ดูเสียมปู่เสียมปลาเจ้าขาพักกาพร้อมกันไว้ยรนาสามเสาสองเข้าล้องหมอกคูบศอกป้อวนยุบชนตีนผาย่างกว่าเหนือจ้องพองยามก้นน้ำซับซ้ำสี่แสนมัวเย็นมัวเงมัวเวียกลมความเฮซ้อมตูห่างอ่ำต้นตือพังเสียงแห้งอ่ำต้นลัดความแตงหูต่างก็อ่ำต้นลัดความสลอเย้าหยอกเพราะว่ากาเพิ่นบอกเย้าเขาซ้อมถ่อมสลาเพราะว่าหมุนเจ้าเขาห่อมาก็เขาถ่อมเต้เต้คำป้อหมอเล่หมอหลินขิงเมืองหมุนเจ้าเขาว่าเอฮิเอฮิอ่ำนั้นสุขคำปะหลำก้นตั้งนำเขาก้อยห้องว่าสาธุสาธุอันลองหู้แหลมหู้เต้เปลี่ยนแทงลายหนึ่งใกล้ใกล้ยิงกันเป็นหมู่อุภาอุผูว่ามันเคยดูตั้นนำนำหมุนเจ้าป้านั่นฮอตราสุขคำปะหลำคำเสริมมันหนาเสียสาวเสียงหลีเพียนพีถ่อมก้นหันก้นถ่อมจมหนังจ้องใต้กูปอกคุบสอบต้องป่านเพราะว่าเขาเมื่อเหนือกันเหนือจ้องความป้องผู้หลู่ปู่ป้านายากาคำไปเลยถ่อมตราคำต้นลงมาหาเหล่ผู้ว่าหมุนเจ้าเขาเตนำม้อเขาพอยุกย่อมือไว้ก็เพื่อเขาใครนี่กว่าชุดเกหมุนเจ้าเขาก็ใกล้ฮอตเรยาถองยาเลเอฮิเอฮิสัมผูสามสู่เสียมปู่เสียมป้าเจ้าข้าสวมถ่อมซ้อมหนังทุ่งสามปันก่อนเฮ็ดไว้ อ่ำเหมือนนังเช็ดกาปานแนมใกล้กว่าจ้องอ่ำไข่ห่มป้องโคดูเสียมปู่เสียมป้าเจ้าข้าเหมือนกันอันเขาซ้ำเกียกสงนาตาเล่าตาเวคาราโอเคที่อยู่น้องเอใส่เสื้อสายหลิวอกกิ่วเอวแก้วที่นั่นมีเสียมเขมแมวมูเสือเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนจุบหลุบเข้าเหมือนหนังแมงเบาแวนเข้ากองไต้อ่ำต้นอุบลาดความไต้ ลาดเผาความไทยใส่ไหมหรือน้องก้องเกี่ยวกันกาอาตาความลาดเสื้อสัตว์มันลืมเป็นเสนามขึ้นยาสัตว์สหัสยิงเลืองเมืองไทยแค้นหนาตาความลาดชาติเป็นความมันทันปันลงกว่าน้ำมะลีผู้หลู่ยุประมากว่าใส่ผ้าตรงหิมหงความเปิ้นเงือเชิญตอนหน้าตุกตาความลาดเสื้อสัตว์ใจใหญ่ใส่ใส่ลืมแปดกูปอกเตมีสวยปีเสียดกับเขตมือเดียวในเตมีอยู่หนึ่งวันมันเหมือนกันอันมือเดียวในใกล้เสียดเป็นวันกำมาคือคันวันมันเปลี่ยนจอมว่าคนหนุ่มคนเฒ่าเจ้าข้าเหมือนกันตั้งเหตุการณ์ทำว่าให้เป็นมังลาตุกตาทุ่งอาสามเลภาษาสม่ำเอาปอเขาขึ้นจ้องก็หลีสู้ต้องมองถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งเหตุทางหนึ่งหลีลึงโคตรผัวโคตรเมเฮ็ดเจเฮ็ดสอดอำรวจลูกเอ็ดสองว่าเพอกอหลีเตียช่างถ่อม กว่ามาซ่องมาเท่าลาดพ้องกับปันเหมอลีสหาลีเปียลีเนท่าลีเทิงอันลีเกิงอันลีให้ ยกย้ายตัวกว่าให้พวกเขาเป็นมังลาน่าดูยาวกาถาปาลีที่ออกบอกว่าเจ้าขายิงซ้ายเรียกให้เท่าเกนี่แล้วก็ลีตีไลจ้างกำสีลำสีล่าลองสร้างเงื้องเวงเงี้ยเย็นเย็นเสียนเข้าธรรมะเนี่ยตาการเน้นซ่าโฮมป้าพี่น้องเพียงสื่อต่อกันอันในเลยว่ามังลาอาตาเปิงหนึ่งสีลาปองว่ามีศีลหากินทีแล้วเผอเผอยุกย่องปองว่าคนหลีทีไรจ้างกำอ่ำน้ำก็เกเตกว่ากำชินห้าหากินสักรอดกว่าหอดเหนือจ้องพองเมื่อไหนว่านอกว่าก็ไล่อ่ำใส่เลือกย้อยอ่ำด้วยอาสักแขกมือจ้างกำสีลำอุปปอเจ้ามาหกตัวเยี่ยนผัวเยี่ยนเมอย่าเล่น้ำเราเท่าเลตั้งหนุ่มยุ่มกันดีกว่าในเย้าก็เป็นมังกลาก้อยกาชักมาเหลียวในก้นใกล้กำสินใกล้กินน้ำเราเท่าเลตั้งหนุ่มอุ่มกันกว่าจ้องพ้องมือมุนเจ้าเขาดอตลาสุราเมริยาเมซาปมาตาธนาเวลามณีจุ่มเขาไอที่ไอตาสังลาปูกำสมาสุราเมริยากินตามเป็นสังสมาในเนียดมังยุกมือพันผักเนียดหลักลงจ้องพ้องเบือเขาถ่อมตรามอำได้สมาเขาชาไว้เปียดเปลี่ยนหิตเปลี่ยนทุ่งลุงปู่นายป่าเสาคาเหมือนกันเดียนสั่งฉางต่างสินกันนันเปลี่ยนไว้กันนันชันกันปันโมโคตรามหูคอปัวหลวนเขาถามว่ามีปาปอลุงกว่าตุ้งทลาไหลไม้สังกวางกิงตอบว่านางมุนเจ้าเขาโหตราผีถามหาปาทอนหนังหางวันในหูมือกว่าเปือมันกูมือนอนลับตามือนั่งอิงผาอิงเสาเขาสองหูไอ้จ้องปอตู้เขาว่าพี่ธรรมาบางพวกกลุ่มลาดผาตราเจ้าก้นเท่านอนจ้องพองมือเหลียวเนี่ยจึงสร้างเป็นนั้นป้อมนอนแดดถอมตราก็อุบกันป้อปันสั่งสั่งเมื่อหนุ่มเฮว่ามันใกล้กว่าแถวเมืองพลังขังลมมันปัน ขังลมมันเหนป้ว่าที่เงียบผู้เหกวายเหเฮว่ามันจางซาเขาหน้าสั่งนายทอนนอนจ้องแค้นอุบจูบกินผู้ยาอาคาหมีบนวดอำโกวดอำโกกามซ้ำถึงซื้อลูกซื้อหลานซ้ำถึงมือกูปองมันผ่านปานมือเหลียวเทมันมีเฮว่ามือยิปฏิน้ำหมักตอกออกยุกนำตั้งมาหกตัว มันกุมมือตัวคือผูคือลูกมือผูกมือคือพวกเขาลงมือยาก็เตกินอีสังวังเวงอุบอาบตาบนฟันมอป้อหนสั่งสั่งอันหนังการก้นกำชินเตกินให้หู้เตนังให้หู้เตนอนให้หู้อันลู่อันเหลียวเผียวถึงอนิจจทุกขอนัตตาภาษาความพระพอมากำชินอย่าเปลี่ยนอย่าเหลือให้ถือเข่งเข่งเตียงขึ้นหน้าสองนอนเขียววันอายุงผงมาหกตัวอย่าปล่อยให้มันเวียนสลาเวียนสูออกเลเปลี่ยนเปลี่ยนล้อผ้าไข่ก้าไข่ขายใครของหลายเปิ้นให้หมอสิงเงินโตซ่ามาหน้าใส่ลำทำกำถามพ่อมัวให้แค่หนากาชุดจัดเปิ้นลาดอำถ่อมถือหย่อมยุ่มหกนำทุกอำหู้เฮ็ดเปลี่ยนก้นตู้มีหยานให้โมไหวพันเยี่ยนกันอันในเสียเย้าตีเฮาลูกเจ้าสอกขาวตาปิญญาให้เปลี่ยนมังลาเสกำตายิงเออสายใจเขานอ